สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชยพลผาสุก
ผมชื่อเด็กชายวายุอุตราครับ
ผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์นิสัยกล้าครับ
วันนี้เราจะมาทำปุ๋ยหมักรักโลกกันครับ วันนี้เราจะมากวาดใบไม้ เพื่อนำไปทำปุ๋ยกันครับ
ทำไมถึงเอาใบไม้มาทำเป็นปุ๋ยหมักคะ
เพราะว่าผมมาโรงเรียนแต่เช้าแล้วใบไม้มันเยอะ ผมก็ไม่อยากนำไปเผาทิ้ง เพราะว่าจะเกิดโลกร้อน ผมก็เลยนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งการทำปุ๋ยหมัก เทน้ำบนใบไม้แห้งให้ชุ่ม ถ้าเราเห็นกิ่งไม้แบบนี้เอาออกด้วยน้ำเป็นกิ่งไม้ใหญ่
อันนี้ออกใช่ไหมแชมป์
ใช่ใช่
อันนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่
โอเค
ถ้าเห็นถุงพลาสติกก็เอาออกด้วยนะ
ได้เลยแชมป์
ชั้นที่หนึ่งเราจะมาใส่ใบไม้กันครับ
เปิดข้อนะครับ ไม่ต้องกลัวเพื่อนนะครับผมช่วยขอใส่หน่อยแชมป์ช่วยขอใส่หน่อย
อืมช่วยเจ๊ปอนมั่งหนักหนัก
ผมไม่ช่วยใส่เลย หนักให้แชมป์
อ่า
มาใส่ปุ๋ยคอกกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเต็มตะกร้านะครับ เติมปุ๋ยคอกลงไปอีกนะครับ
โอ้ปุ๋ยนี้ใหญ่แต่อืมแล้วนี่เพื่อนเลยแชมป์
ต่อไปเราจะมารดน้ำกันนะครับ
โอ้โห
โอ้ยเปียกเปียกเปียก
แบ่งคนแบ่งคนฝั่งนี้ด้วยเอาลงโอ้ยแชมป์
ครับ
ถ้าเป็นกิ่งไม้แบบนี้ให้เราเก็บออกนะครับ เพราะว่ามันย่อยยากครับ
เราต้องรดน้ำให้ชุ่มๆนะคะ จุลินทรีย์จะได้เติบโตเร็ว
มากมากเลย
ชุมมา
หมักแบบนี้ประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบวันก็ใช้ได้แล้วครับ
วิธีสังเกตนะครับว่าปุ๋ยหมักของเราใช้ได้หรือยังจะดูจากการใบไม้ย่อยสลายเป็นชิ้นเล็ก ๆ แบบ ถ้าเป็นแบบนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ เพราะงั้นเราก็เอาทิ้งก่อน เราจะใช้อันที่เป็นเศษๆเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ เล็กๆ แบบนี้ย่อยสลายดีแล้วนะครับ ก็คือปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้ใช้ได้แล้วนะครับ
จากนั้นเราเอากากมะพร้าวที่เราแช่ทิ้งไว้ เพื่อมาทำเป็นดินปลูกนะครับ ใส่ลงไปให้เต็มเลยครับ
นะแล้วก็เอาแกลบดำใส่ให้เต็มกระถางเลยนะครับผม นี่คือดินปลูกของเรานะครับ
ที่เราหมักไว้พร้อมใช้งานแล้วนะครับ
ขอ
นี่นะคะเป็นปุ๋ยหมักของเรานะครับ
อันนี้คือกาบมะพร้าวนะครับ
อันนี้คือแกลบดำนะครับผม
เราจะผสมทั้งสามชนิดนี้ในในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งครับ ทั้งหมดนี้คือวัสดุในการปลูกของเรานะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ แกใจเกรงใจ
เก่งเก่ง
มึงจับทำไหนกูดู
นิ้วบอก
ทำยาก
นิ้วบอก
เอาน้ำตกนะน้ำตก
อีก
ปลูกกันเลยครับ
เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอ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 ดีเกิน
แล้วครับ
รักโลกของเรามีลักษณะร่วนซุย ระบายน้ำระบายอากาศได้ดี ทำให้พืชเจริญงอกงามได้ดี ปลูกไม้ประดับต่างๆนำไปตกแต่งในบริเวณโรงเรียนให้สวยงาม เป็นการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งครับ อีกทั้งยังสามารถนำมาจำหน่ายให้ผู้ที่สนใจได้ครับ
ปุ๋ยหมักรักโล
ปุ๋ยหมักรักโล ก
ก